KKP Research หรือเป็นหน่วยงานวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรก็ออกบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจุดหนึ่งบอกว่าจุดเปลี่ยนการส่งออกเมื่อโลกเริ่มไม่สนใจไทยอีกต่อไปพร้อมกับพัน จี ดี พี ด้วยนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
และในที่สุดครับ KKP Research หรือเป็นหน่วยงานวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรก็ออกบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจุดหนึ่งบอกว่าจุดเปลี่ยนการส่งออกเมื่อโลกเริ่มไม่สนใจไทยอีกต่อไปพร้อมกับพัน จี ดี พี ด้วยนะครับถามว่าเรื่องนี้น่าสนใจไหมเป็นเรื่องน่าสนใจฮะโดยเฉพาะการที่บอกว่าจุดเปลี่ยนที่ทำให้โลกไม่สนใจประเทศไทยอีกต่อไปโอ้โหเรื่องนี้ฟังแล้วใจหายนะฮะแสดงว่ามันต้องมีสัญญาณอะไรบ้างที่ต่างประเทศตอนเนี้ยเดิมเคยรักเคยหลงเคยมาลงทุนเคยมาลงหลักปักฐานเคยมาเที่ยวเคยมาจับจ่ายใช้เงินเคยมาใช้เป็นฐานในการผลิต ตลอดจนแม้แต่จะเป็นเส้นทางการบินหรือจุดเปลี่ยนฮับของการบินทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคือ KKP Research บอกอย่างนี้ครับว่ามันมีหลายมุมนะฮะที่ทำให้เห็นว่าตอนนี้มันเกิดจุดเปลี่ยนตรงนี้อย่างแรกครับ เม็ดเงินจากผู้จัดการกองทุนหรือกองทุนเพื่อการลงทุนในตลาดทุนหรือตลาดทุนของต่างประเทศที่เข้าประเทศไทยมีสัญญาณของการถอนและจะเลือกเพิ่มการถอนไปเรื่อยๆ เค เค พี บอกอย่างนี้ครับว่าขณะนี้เนี่ยเม็ดเงินที่ลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับเฉพาะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไตรมาสที่หนึ่งก็สามเดือนแรกของปีนี้เนี่ยนักลงทุนเนี่ยนะฮะก็มีส่วนทั้งในแง่ของการลงทุนน้อยลงในประเทศไทยและในประเทศไทยก็มีการขนเงินออกไปลงทุนข้างนอกมากยิ่งขึ้นตามที่ผมเคยคุยไปก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าดูแค่เฉพาะไตรมาสหนึ่งนักลงทุนไทยเนี่ยออกไปลงทุนในต่างชาติกว่า สามแสนล้านบาท จำกันได้ใช่ไหมครับว่าตัวเลขตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็บอกว่าหกเดือนแรกของปีนี้นักลงทุนต่างประเทศขายหุ้นไทยทิ้งถึง แปดหมื่น ล้านสุทธิเข้าไปแล้วนะครับมุมที่สองเขามองก็คือว่าไอ้การลงทุนทางตรงจากต่างประเทศตอนนี้ถือว่ามีสัญญาณของการชะลอตัวและลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆต้องมีตัวเทียบ แสดงว่าต้องไปเทียบกับประเทศไหนล่ะจึงเห็นว่าตัวเลขการลงทุนทางตรงในประเทศไทยมันน้อยลง เทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละครับที่อยู่ในฐานอาเซียนด้วยกันนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าขณะนี้เนี่ยนะครับ การสูญเสียความสามารถในการแข่งขันด้านส่งออกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะ ที่อื่นเขาฟื้นกันอย่างเร็ว แต่ที่เราจะเป็นการฟื้นอย่างช้ามาก KKP Research บอกไปเลยนะครับว่าการส่งออกไทยฟื้นตัวได้ช้ากว่าประกว่าประเทศต่างๆในหลายในที่อยู่ในโลกนี้ด้วยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไทยมีสัดส่วนสินค้าที่ส่งออกแบบใช้เทคโนโลยีเนี่ยต่ำกว่าสินค้าประเทศคู่แข่ง ความหมายก็คือว่า เราเนี่ยนะครับเป็นฐานการผลิตพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ไอ ซี Circuit นะฮะเนื่องจากว่าเรามีเรื่องของอุตสาหกรรมการเชื่อมโยงในการผลิตรถยนต์ต่างๆนะครับแต่สิ่งที่ KKP Research เขามองเห็นเลยก็คือว่าขณะนี้การส่งออกสินค้าประเภทนี้ของเราเนี่ยมันต่ำกว่าประเทศคู่แข่งที่เขาส่งออกตรงนี้ได้มากขึ้น ไม่ต้องพูดถึงเลยครับนั่นก็คือเวียดนามนะฮะนี่เป็นจุดหนึ่งแล้วที่ที่ถามว่าสาเหตุที่เขามองได้ถึง สามสี่ มิติที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งตอนนี้โลกเริ่มไม่สนใจไทยเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับอันดับแรกเลยครับ สินค้าส่งออกหลักของไทยต้องกลับมาดู ว่าสินค้าส่งออกหลักของไทยของเราตอนนี้มันเจอความท้าทายใหม่ๆหมดเลยโดยเฉพาะในห้าในห้ากลุ่มหลักเนี่ยนะฮะคือหนึ่งอิเล็กทรอนิกส์สองเครื่องใช้ไฟฟ้าสามรถยนต์สี่สินค้าเกษตรแล้วก็ห้าปิโตรเคมีเพราะตอนนี้มันมีสัญญาณชะลอตัวหรือไม่และมันไม่ดีเหมือนเดิมในอดีตแล้วนี่คือห้ากลุ่มที่เกิดขึ้นถามว่าแสดงว่าถ้ามันไม่ดีมันส่งออกช้า แชร์หรือส่วนแบ่งของสินค้าห้ากลุ่มนี้ในตลาดโลกเราอยู่แค่ไหนเราอยู่เท่าไหร่นะฮะส่วนแบ่งตลาดโลกสินค้าตอนนี้ปรากฏว่าเราไม่ได้มีแชร์เพิ่มขึ้นเลยคือเราไม่สามารถกิน แชร์ขยายขายได้เพิ่มแต่กลับคงที่เฉย ขณะที่เวียดนามเนี่ยนะส่วนแบ่งตลาดโลกในห้ากลุ่มเขามีแต่ขึ้นกับขึ้น แล้วมันไม่พอด้วยแซงของประเทศไทยด้วยเฉพาะในกลุ่มสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งไทยมีส่วนแบ่งตลาดสินค้ากลุ่มเนี่ยคงที่เนี่ย หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ในปี เก้าห้า นี่ถอยไปในอดีตนะปี เก้าห้า มีสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ในตลาดโลกผลิตจากประเทศไทยอยู่ในตลาดโลกเนี่ย หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งมาถึงปี สองพันสิบแปด เราก็ยังอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมครับจาก หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง สองพันสิบแปด กี่ปีท่านผู้ชมคิดเลขเอาเลยครับ กี่ปีฮะ ผ่านไปกี่ปีครับ เรายังอยู่แค่ หนึ่งจุดสี่สอง ขึ้นเป็น หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่เวียดนามเขาเนี่ยนะฮะเริ่มจากไม่มีสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ส่งออกเลยนะฮะแต่เรายังมีนะฮะตั้งแต่ตอนปี เก้าห้า เรายังมีแต่เวียดนามไม่มีเลยในปี เก้าห้า จนตอนนี้กลับมามีส่วนแบ่งเป็น สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบแปด สองพันสิบแปด เวียดนามมี สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองพันสิบแปด ประเทศไทยมี หนึ่งจุดสี่ห้า ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่คือสิ่งที่ก็บอกว่าเมื่อโลกเริ่มไม่สนใจไทยอีกต่อไปนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับ ไทยไม่มีสินค้าเทคโนโลยีชั้นสูง เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อไหมฮะ ทั้งๆที่ได้ฐานการผลิตเทคโนโลยีโน้ตฮาวทั้งๆมีการร่วมทุนการผลิตระหว่างทุนหนาในไทยกับทุนจากญี่ปุ่น ระยะเวลากว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปี เราแทบจะไม่มีการผลิตสินค้าที่เป็นเทคโนโลยีชั้นสูงยกเว้น โอ อี เอ็ม ตลอดกาลรับจ้างผลิตกันทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะพบได้เลยครับว่า ทำไมล่ะ ตั้งแต่ตอนเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งกับเกาหลีใต้เขาสะบักสะบอมพอๆกันกับเราเพราะเราเป็นต้นเหตุ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จำได้ไหมฮะ จากนั้นมา ยี่สิบ กว่าปีทำไมเขาถึงมีมือถือทำไมเขาถึงผลิตรถยนต์เป็นแบรนด์ที่เป็น national brand เขาได้ขณะที่เรามาถึงขณะนี้เรายังคงรับจ้างการผลิตรถยนต์แห่งชาติเราก็ไม่เกิดขึ้นนี่คือจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัด การไปเทียบกับต่างประเทศนะฮะไทยมีสัดส่วนการส่งออกสินค้าเทคโนโลยีขั้นสูงนะฮะพวกประเภท high end product ของเทคโนโลยีเนี่ยน้อยกว่าภูมิภาคคือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีตัวเลขยืนเลยฮะ พอไปเทียบกับการส่งออกทั้งหมดในปี สิบเก้า เวียดนามมีเท่าไหร่ทราบฮะเวียดนามมีสัดส่วนการส่งออกสินค้าเทคโนโลยีขั้นสูง ยี่สิบแป ปดเปอร์เซ็นต์ ชนะค่าเฉลี่ยของเอเชียที่มีอยู่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ไทยมี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าไทยแพ้เวียดนาม ไทยแพ้ค่าเฉลี่ยส่งออกสินค้าเทคโนโลยีขั้นสูงหรือ High End Electronic ของของค่าเฉลี่ยเอเชียอีกต่างหาก โอ้โห นี่เหนื่อยจริงๆเลยนะฮะ ต่อมาอีกหน้าที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเพียงผู้รับจ้างผลิตสินค้า แต่ไม่เคยเป็นเจ้าของเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นมาด้วยตัวเองเลย สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยบ่อยครั้งคือมาจากแลบวิจัยห้องทดลอง และมันก็เป็นเป็นเพียงแค่โมเดลที่ออกมานำเสนอผ่านสื่อ แต่ไม่เคยที่จะกลายเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเทคโนโลยีของตัวเองจนกระทั่งสามารถผลิตในประเทศไทยเพื่อส่งออกไปได้อย่าหวังอย่าเพิ่งไปใช้ฐานผลิตต่างประเทศกันเลยนะครับ โดยเป็น pattern หรือสิทธิบัตรของเราในเชิงของพาณิชย์ แบบที่สามารถเกิดขึ้นมาเป็นบริษัทใหญ่โตเช่น Apple หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับทำให้ value added ของสินค้าก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนสาเหตุสุดท้ายครับที่ เค เค พี มองไว้ <coughs> ก็คือนโยบายของรัฐไม่สนับสนุนให้เกิดการพัฒนาระยะยาว เมื่อดูจากขีดความสามารถในการแข่งขันที่จัดโดยสถาบันขีดความสามารถในการแข่งขันที่สวิตเซอร์แลนด์ ไอ เอ็ม ดี ไทยยังคงอยู่ลำดับที่ สี่สิบ ของการจัดในปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ถามว่าแย่มากไหมมันก็ไม่ได้แย่หรอก เพราะมันก็มีหลายประเทศที่ต่ำกว่าเราเนี่ยนะฮะ แต่อุปสรรคมันเยอะมากนะครับ ดังนั้นแล้วนี่นะครับ จุดเปลี่ยนมาเลยเกิดขึ้นตรงนี้ ถามว่าแล้วถ้างั้นนี่คือข้อจำกัดปัจจัยลบเพียบเลยนะครับทำให้ฐานเราเองก็ไม่ไปไหนไกลเนี่ยนะฮะ แล้วมันจะแก้กันยังไงนะฮะ สิ่งหนึ่งที่ KKP Research เขามองก็คืออย่างนี้ครับ ว่าที่สุดแล้วเนี่ย เศรษฐกิจไทยตั้งแต่สมัยเปิดประเทศมาเนี่ยพึ่งแต่ส่งออกมายาวนานมากนะครับ ส่วนการท่องเที่ยวก็เพิ่งมาพึ่งไอตอนที่ปี สองพันแปด ให้หลังมานี่แหละครับ แล้วก็มีตัวเลขตีตีตีขึ้นมาจนทั้งเกือบจะ สี่สิบ ล้านคนเนี่ยนะฮะ ดังไงก็ต้องปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ไอ้ขั้นจะปรับไปทางไหนยังไงก็ต้องดูกันนะครับ สอง ดุลการค้าประเทศไทยเนี่ยจะเกินดุลลดลงและในที่สุดจะเกิดความเสี่ยงกับฐานะการเงินประเทศไทยในระยะยาว นี่คือ KKP Research มองไว้นะฮะ ทางออกละทีนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ดูอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ที่สุดเนี่ยต้องให้เอกชนเข้ามามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันนำหน้าได้แล้วครับ ส่วนรัฐเองก็มีบทบาทสำคัญในการกำหนดกำหนดกรอบและทิศทาง และช่วยสนับสนุนในการเดิน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วนี่นะครับ สิ่งที่ทาง KKP Research เขามองว่าเขาถึงได้บอกว่านี่ไงทำไมไทยจึงถูก ต่างประเทศนั้นเขาไม่มองเราแล้ว ซึ่งฟังแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าใจหายเหมือนกันนะครับ ในการเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจโลกจากนี้เป็นต้นไปเป็นเรื่องที่หนักกว่าเดิมแน่ โมเดลเปลี่ยนแน่ สิ่งที่ทำให้โมเดลของการส่งออกและการเติบโตและการท่องเที่ยวของเศรษฐกิจทั่วโลกเปลี่ยนหมดก็เพราะว่าโควิด สิบเก้า เรื่องนี้ยังไม่มีใครพูดถึงด้วยนะครับ